ศีลเป็นเครื่องมือแก้ปัญหาเศรษฐกิจ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ อานิสงส์ของการรักษาศีลเป็นเรื่องเฉพาะตัวบุคคล หมายความว่าใครรักษาศีลได้ครบบริบูรณ์ ผู้นั้นย่อมได้รับอานิสงส์ดังกล่าว ซึ่งเกิดผลเฉพาะตัวแก่ผู้ปฏิบัติ แต่ถ้าบุคคลหมู่คณะใดเมืองใดประเทศใด พร้อมใจกันระมัดระวัง มิให้การรักษาศีลขาดตกบกพร่อง อานิสงส์ย่อมเกิดขึ้นครอบคลุมทั้งแผ่นดิน เมืองนั้นประเทศนั้นจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ประชาชนอยู่ดีกินดีกันทุกคน ในทำนองกลับกัน ถ้าเมืองใดประเทศใด มีผู้นำทุศีล ซึ่งทั้งนี้ย่อมหมายถึงว่า ประชาชนชาวเมืองทั้งหลายก็มีแนวโน้มเป็นผู้ทุศีลด้วย บ้านเมืองนั้นก็จะประสบทุกภัยพิบัติ คือความอดอยากยากแค้นไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ด้วยดังมีเรื่องปรากฏในกุรุธรรมชาดก มีใจความโดยสังเขปดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลก่อนสมัยพุทธกาล เมื่อพระเจ้าธนัญชัย โกรพยะ ผู้เป็นเจ้าเมืองแคว้นกุรุรัฐเสด็จสวรรคตแล้ว พระราชโอรสจึงได้เสวยราชสมบัติแทน ทรงพระนามว่าพระเจ้าธนัญชัย โกรพยะ พระมหากษัตริย์องค์ใหม่นี้ ทรงดำรงมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรม และทรงรักษากุรุธรรมคือศีลห้า อันเป็นธรรมเนียมของชาวกุรุรัฐเสมอมา พระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลาย ต่างก็ยึดมั่นในกุรุธรรมหรือศีลห้า เหมือนกัน นอกจากนั้นพระองค์ ยังได้สร้างโรงทานขึ้น ในพระนครถึง6แห่ง ซึ่งแสดงถึง สภาพเศรษฐกิจที่ดีมาก ส่วนเมืองทันตบุรีซึ่งมีพระเจ้ากาลิงคราช เป็นกษัตริย์ปกครอง และอยู่ไม่ห่างจากแคว้นกุรุรัฐ นักชาวเมืองต่างอดอยากยากแค้น ถูกโรคต่างๆรบกวนอยู่เสมอ ทั้งนี้ เพราะเกิดฝนแล้งข้าวยากหมากแพง ประชาชนจึงพากันเข้าไปร้องทุกข์อยู่ที่ประตูพระราชวัง พระเจ้ากาลิงคราชจึงตรัสถามบรรดาราษฎรว่า เมื่อฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเช่นนี้ พระมหากษัตริย์แต่โบราณทรงมีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไร ราษฎรทั้งหลายจึงทูล ว่ากษัตริย์ในครั้งนั้น จะทรงบริจาคทานและทรงถืออุโบสถศีลในปราสาทตลอดทั้ง7 วัน ฝนจึงจะตก ราษฎรก็จะหว่านข้าวดำกล้าทำมาหากินได้ พระเจ้าการิงคราชจึงทรงปฏิบัติตามคำกราบทูลของราษฎร แต่ฝนก็ยังไม่ตกพระองค์จึงทรงปรึกษาหารือ กับบรรดาอำมาตย์ทั้งหลาย บรรดาอำมาตย์ทั้งหลายจึงกราบทูล ให้พญาช้างเผือกมงคลจากพระเจ้าธนัญชัยโกรพยะ มาสู่ทันตบุรีฝนก็จะตกบริบูรณ์ พระเจ้าการิงคราชจึงโปรดให้หาพราหมณ์8 คน เดินทางไปกรุงอินทปัตแคว้นกุรุ ทูลขอพญาช้างเผือกต่อพระเจ้าธนัญชัยโกรพยะ ตามคำกราบทูลของเหล่าอำมาตย์พราหมณ์ทั้ง8 คน จึงได้เดินทางไปขอช้างเผือกจากพระเจ้าธนัญชัยโกรพยะ พระองค์ก็ พระราชทานพญาช้างเผือกให้ด้วยความยินดี พราหมณ์จึงนำไปถวายพระเจ้าการิงคราช แต่ฝนก็ยังไม่ตกตามความปรารถนา พระเจ้าการิงคราชจึงทรงปรึกษาหารือกับบรรดาอำมาตย์ เพื่อหาวิธีให้ฝนตกลงมาอีก หมู่อำมาตย์ จึงกราบทูลว่าพระเจ้าธนัญชัยโกรพยะ นั้นทรงรักษากุรุธรรมคือศีลห้าอยู่เป็นนิจ ฝนจึงตกลงมาในประเทศของพระองค์ทุกๆ15 วัน ควรจะโปรดให้นำพระยาช้างเผือกไปถวายคืน และทูลขอจารึกกุรุธรรม ลงในแผ่นทองมาถวายให้พระองค์ปฏิบัติ ถ้าทรงทำเช่นนี้แล้ว ฝนจึงจะตกในอาณาจักรของพระองค์ พระเจ้าการิงคราชทรงสดับเช่นนั้น แล้วก็ทรงเห็นชอบ จึงโปรดให้พราหมณ์ทั้ง8 คนกับอำมาตย์ เป็นราชทูตนำพญาช้างเผือกไปถวายคืนณกรุงอินทปัต และถวายเครื่องบรรณาการพร้อมทั้งให้ ทูลขอจารึกกุรุธรรมมาด้วย พราหมณ์และอำมาตย์ทั้งหลายรับพระราชโองการ แล้วก็กราบถวายบังคมลาไปปฏิบัติตามรับสั่ง เมื่อพราหมณ์และอำมาตย์ซึ่งเป็นราชทูตแห่งกรุงกาลิงคราชถวายพญาช้างเผือก และถวายเครื่องราชบรรณาการคืนแล้ว จึงกราบทูลขอกุรุธรรมจากพระเจ้าธนัญชัยโกรพยะ แต่พระองค์ไม่ทรงพระราชทานให้ เพราะทรงไม่แน่พระทัยว่า กุรุธรรมของพระองค์บริสุทธิ์ผุดผ่อง เพราะเคย ทรงแผลงพระศรลูกหนึ่งตกลงไปสระน้ำ ทรงสงสัยว่าลูกศรนั้น อาจจะไปถูกปลาตัวใดตัวหนึ่ง ถึงแก่ความตาย จึงทรงแนะนำให้หมู่พราหมณ์และอำมาตย์ ไปทูลขอกุรุธรรมจากพระราชมารดาของพระองค์ แต่บรรดาราชทูตก็ยืนยันว่าพระองค์ไม่มีเจตนาจะฆ่าสัตว์ศีลคงไม่ขาดขอให้พระองค์ทรงพระราชทานกุรุธรรมให้ด้วยเถิด พระเจ้าธนัญชัยกรุพยะ จึงทรงอนุญาตให้ราชทูตจารึกกุรุธรรมลงในแผ่นทอง ซึ่งก็คือศีลห้านั้น เมื่อราชทูตจารึกกุรุธรรมทั้งห้าข้อแล้ว ก็ถวายบังคมลาไปเข้าเฝ้าพระราชมารดาของพระเจ้ากรุงอินทปัตอีก พระนางก็ทรงสงสัยว่ากุรุธรรมของพระนางอาจจะไม่บริสุทธิ์ เพราะได้เคยให้แก่ลูกสะใภ้ ทั้งสองคน แต่ของมีมูลค่าไม่เท่ากัน จึงอยากให้กุรุธรรมแก่ราชทูต พวกราชทูตก็ทูลถวายความเห็นว่าไม่เป็นอะไร แล้วทูลขอจารึกกุรุธรรมของพระนางลงในแผ่นทองคำซึ่งมี5ข้อเหมือนกัน จากนั้นจึงเข้าเฝ้าพระอัครมเหสี พระอัครมเหสีก็ตรัสว่าพระนางเอง ยังทรงสงสัยว่ากุรุธรรมของพระนางจะไม่บริสุทธิ์เพราะเคยเผลอจิตคิดไปว่า ถ้าพระราชาสวรรคตไปแล้วพระนางได้ร่วมอภิเษกกับ มหาอุปราชก็จะได้ดำรงตำแหน่งอัครมเหสี อีกพวกราชทูตจึงกราบทูลว่า ศีลของพระนางมิได้ด่างพร้อย แล้วทูตขอจดกุรุธรรมของพระนางครั้นแล้ว คณะราชทูตจึงไปกราบทูลขอจดกุรุธรรมมาจากพระมหาอุปราช มหาอุปราชก็ตรัสว่าพระองค์ยังสงสัยว่า กุรุธรรมของพระองค์จะไม่บริสุทธิ์เพราะเคยทำให้ประชาชนเข้าใจผิด หลงรอคอยเข้าเฝ้าพระองค์เกอ ส่วนพวกบริวาร ก็ต้องทน เปียกฝนรอคอยอยู่ที่ประตูพระราชวังทั้งคืน แต่คณะราชทูตทูลว่าไม่เป็นอะไร แล้วทูลขอจารึกกุรุธรรมของพระมหาอุปราชลงในแผ่นทองคำ คณะราชทูตจารึกเสร็จแล้วก็ทูลลาไปหาปุโรหิต ปุโรหิตจึงกล่าวว่า ยังสงสัยว่าศีลของตนจะด่างพร้อย เพราะเคยมีจิตคิดอยากได้รถคันงาม ที่กษัตริย์เมืองอื่นส่งมาถวายพระราชา แต่ครั้นภายหลังพระราชาพระราชทานรถคันนั้นไปให้ปุโรหิตก็ไม่ยอมรับ ราชทูตทั้งหลายเห็นว่าความคิดโลภเพียงเท่านี้ย่อมไม่ทำให้เสียศีลแล้วขอจารึกกุรุธรรมลงในแผ่นทองคำเหมือนดังที่ผ่านมา ต่อจากนั้นราชทูตจึงพากันไปหาอำมาตย์ ซึ่งทำหน้าที่รังวัดไร่นา อำมาตย์ผู้นั้นก็บอกว่าสงสัยว่าศีลข้อปาณาติบาตของตนจะขาดไป เพราะเคยไปวัดนาสุดเขตลงตรงรูปู แต่ไม่เห็นรอยปูปรากฏ จึงคิดว่าไม่มีปูอยู่ในรูครั้นปักไม้ลงไปในรูก็ได้ยินเสียงปูร้องคิดให้ ว่าปูอาจจะตายบรรดาราชทูตจึงแย้งว่า อำมาตย์ไม่มีเจตนาจะฆ่าปูศีลของท่านจึงยังไม่ขาด และขอจดกุรุธรรมลงในแผ่นทองคำ ต่อจากนั้นคณะทูตได้ไปหานายสารถี นายสารถีก็สงสัยว่าศีลของตนจะไม่บริสุทธิ์เพราะเคยใช้แส้ตีม้า พวกราชทูตจึงคัดค้านแล้วขอจดกุรุธรรม คณะราชทูตไปหามหาเศรษฐี มหาเศรษฐีก็สงสัยว่า ศีลอทินนาทานของตนอาจจะเสียไป เพราะยังไม่ทันได้ถวายข้าวสาลีเป็นค่านาให้หลวง ก็ให้คนใช้ผูกรวงข้าวเล่น พวกราชทูตได้คัดค้านว่าไม่เป็นไร แล้วขอจดกุรุธรรมเหมือนครั้งก่อนๆ ต่อมาคณะราชทูตจึงไปหาอำมาตย์ผู้ทำหน้าที่ตวงข้าว อำมาตย์ผู้นั้นก็คิดสงสัยว่า ศีลของตนจะด่างพร้อยเพราะขณะที่ทำหน้าที่ เป็นผู้ใส่ไม้สำหรับนับจำนวนข้าว ในขณะที่คนใช้ขนของข้าวเปลือกบังเอิญฝนตกลงมา ตนเองรีบหนีฝน เลยจำไม่ได้ว่าใส่ไม้เข้าไปในกองใด พวกราชทูตจึงได้คัดค้านและขอจารึกคุรุธรรม ลำดับต่อไปคณะราชทูตไปหานายประตู นายประตูจึงเล่าความสงสัยในกุรุธรรมของตนว่า วันหนึ่งใกล้เวลาที่จะปิดประตูพระนคร ตนได้ว่ากล่าวชายขัดสนผู้หนึ่งกับน้องสาวของผู้ชายผู้นั้น ซึ่งกลับเข้าเมืองในเวลาเย็นมากตนได้กล่าวตู่ด้วยความเข้าใจผิดว่า หญิงคนนั้นเป็นภรรยาของชายผู้นั้น พวกราชทูตจึงคัดค้านและขอจดกุรุธรรมของนายประตูเหมือนกัน ถัดมาจากนั้นคณะราชทูตได้พากันไปหา นางวรรณทาสี หญิงงามเมือง นางวรรณทาสีจึงกล่าวถึงความสงสัยในกุรุธรรมของนางว่า ครั้งหนึ่งพระอินทร์เคยแปลงเพศเป็นชายหนุ่มมาหานาง ให้ทรัพย์แก่นางไว้จำนวนหนึ่ง และสัญญาว่าจะมาหานางอีกแต่แล้วพระอินทร์ก็หายไปเป็นเวลาถึง3 ปี นางเฝ้าคอยโดยไม่ยอมรับสิ่งใดจากชายอื่นด้วยเกรงว่าศีลจะขาด ครั้นนาง ยากจนลงจึงไปหาอำมาตย์ให้ตัดสินชี้ขาดว่าต่อไปนี้ นางจะสามารถรับทรัพย์จากชายอื่นได้ครั้นยังตกค่ำลงวันเดียว ก็มีชายหนึ่งมาหานางทันใด นั่นพระอินทร์ก็แสดงพระองค์ให้ปรากฏ นางจึงไม่ได้ติดต่อและรับทรัพย์จากชายผู้นั้น พระอินทร์จึงกลายเป็น เพศให้เป็นพระอินทร์ตามเดิมแล้วเหาะไปบนอากาศพลางกล่าวว่า เธอเป็นผู้รักษาสัตย์แล้ว บันดาลให้ฝนแก้วตกลงมาเต็มบ้านของนาง ด้วยเหตุนี้นางวรรณทาสี จึงสงสัยว่าศีลของนางจะไม่บริสุทธิ์ พวกราชทูตคัดค้านว่าไม่เป็นอะไร แล้วขอจดกุรุธรรมซึ่งได้รายละเอียดเหมือนที่จดมาจากทุกคน เมื่อราชทูตจดกุรุธรรมของคนทั้ง11แล้ว จึงนำไปถวายพระเจ้ากาลิงคราช กราบทูลเรื่องความสงสัยในศีลห้าของคนเหล่านั้น ให้ทรงทราบทุกประการ พระเจ้ากาลิงคราชทรงโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง แล้วได้ทรงตั้งพระทัยรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ นับตั้งแต่บัดนั้นฝ่ายพราหมณ์และอำมาตย์ทั้งหลาย ก็ตั้งใจรักษาศีลตามตลอด จนประชาชนทั่วแคว้นต่างชักชวนกันรักษาศีล ต่อมาฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล ทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารบริบูรณ์ จะเห็นว่าการรักษาศีลในระดับของมวลชนนั้น มีผลทำให้บรรยากาศของโลกดีขึ้น ฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล ซึ่งจะมีผลต่อการทำเกษตรกรรมได้ เศรษฐกิจของประเทศนั้นเมืองนั้นย่อมเกิดผลดีตามไปด้วย แต่หากคนในบ้านเมืองใดไม่ประพฤติธรรม บ้านเมืองนั้นย่อมได้รับผลตรงกันข้ามดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ ในธรรมิกสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในสมัยพระราชาทั้งหลายประพฤติไม่เป็นธรรมในสมัยนั้น แม้ข้าราชการทั้งหลายก็พลอยประพฤติไม่เป็นธรรม เมื่อข้าราชการประพฤติไม่เป็นธรรม พราหมณ์และคหบดีทั้งหลายก็ประพฤติไม่เป็นธรรม บ้าง ชาวบ้านชาวเมืองก็ประพฤติไม่เป็นธรรมไปตามกัน ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็โคจรไม่สม่ำเสมอ ดาวนักษัตรทั้งหลายก็เดินไม่เที่ยงตรง คืนและวันก็เคลื่อนไป ครั้นคืนและวันเคลื่อนไป เดือนและปักก็เคลื่อนไป ครั้นเดือนและปักเคลื่อนไปฤดูกาลและปีก็เคลื่อนไป ครั้นฤดูและปีเคลื่อนไปลมก็พัดแปรเปลี่ยนไป ขันลมพัดแปรเปลี่ยน นอกจากทางก็พัดผิดทาง ครั้นลมนอกทางพัดผิดทาง เทวดาทั้งหลายก็ปั่นป่วน ครั้นเทวดาทั้งหลายปั่นป่วน ฝนก็ไม่ตกตามฤดูกาล ครั้นฝนไม่ตกตามฤดูกาล ข้าวกล้าทั้งหลายก็สุกไม่ดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลายบริโภคข้าวที่สุกไม่ดี ย่อมอายุสั้น ผิวพรรณก็ไม่งาม กำลังก็ลดถอย และมีอาพาธมาก จากตัวอย่างที่กล่าวมาย่อมแสดงให้เห็นถึงอานิสงส์ที่ส่งผลให้เห็นในชาติปัจจุบัน ทั้งต่อตนเองคือ เป็นหลักประกันของชีวิต และต่อสังคมส่วนรวม ทำให้สังคมดี สิ่งแวดล้อมดี เศรษฐกิจก็ดีตามไปด้วย
ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับช่องครูกลนะครับ สุดท้ายนี้ช่องครูกลเองก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนานะครับ สำหรับคลิปนี้ช่องครูกลเองต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกลด้วยนะครับ สวัสดีครับ